สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ว่า Half-Life สองกันอีกแล้วนะครับโอ้ อะไรอะไรอะไรอืม ร้อย เมื่อกี้เมื่อสักครู่ผมก็ได้เดินจากทางนี้มานะครับ อ่า โอเคเนาะ เมื่อกี้เท่าที่ เมื่อกี้เท่าที่ดูนะครับ ถ้าดูทันเนี่ยก็ผมก็ได้จัดการพวกคอมบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเค ไฟเปิดยัง เปิดแล้วนะครับผมโอเค มาเขียวแป๊กเลยนะครับ โอ เค ไปครับ โอ้รถไฟรถไฟมาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเอ้ย อย่าแหลกครับเพื่อน รถไฟมาแล้วผมชอบเสียงรถไฟนะเอาจริงๆแบบมันดูไพเราะดีอะฟังนะครับแต่ผมไม่ฟัง ฟังนะ นี่ครับมันเหมือนแบบเป็นเสียงเบาๆนะครับผ่อนคลาย โอเค จริงมันก็ไม่ได้ผ่อนคลายนะครับมันแบบมันดูเงียบสงบดีนะครับ ไม่รู้ใช้เครื่องอะไรนะครับในการทำเก็บเสียงนะครับอืม เอ็นตกครับตกโอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ ผมปรับเสียงไมค์หูฟังดังเกินไปนะครับ โอ้ยจบเดี๋ยวเดี๋ยวอืมนั่นแหละเอาครับ เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป อุโมงค์อีกแล้วล่ะ นี่เจออุโมงค์มาร้อยกว่ารอบแล้ว อืม โอเคครับไม่เป็นไร คือซะว่ามันเป็นมันเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับอืม ไปครับรอโหลดแป๊บนึง มาแป๊บนึงเสร็จ สามสองหนึ่ง เออกับดักทรายแซนแรป เฮ้ย คือมีซอมบี้นำ อืม ไม่มีซอมบี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวก่อน ขอทำความเข้าใจก่อน ทำไมมันมีซอมบี้ด้วย โอ้โหสามตัว ตอนนี้ด้านนอกผมก็มี ลมนะครับ ก็ไม่แรงมากครับอืมจะตายครับผมจะตายครับ ฮือเด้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 อ อืมอืมอืม เรียบร้อย โอเค อือ ตรงนี้มีที่อยู่ นะครับ ว้าว เดี๋ยวกระพริบปิ๊บป๊อปเลยตรงนี้ มาดิครับมาดิโอ้ อะไรเพื่อนมานอนอะไรตรงนี้ ว้าว จำได้ไหมตรงนี้มันจะมีวิ่งมา ต่อครับ อืม ว้าวเด้อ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 อะไรโอ้โหอะไรนี่ อะไรอะไรโอ้ ยายา อืออือ อืออืออือ อือ อืออือ เฮ้ยไอ้ อืม รู้สึกว่าแต่ละตัวศัตรูเนี่ยมันจะแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับอืม ไม่รู้มาแบบเป็นแบบอัปเกรดมาเปล่านะครับ ไอ้ ชนครับรถผมมีพลัง โอเค โหลดไหม น่าจะต้องโหลดนะครับไม่โหลดนะครับ โอ้ ไม่มีรั้วด้วย ช่างเป็นสถานที่ที่อันตรายเหลือเกิน โอเค ว้าว no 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 โอเค แอวโอ้โหขับรถตกเส้นทาง มีบ้านก็เข้าไปสำรวจครับ โอเค อืออือ อะไรอือ อือ เห็นไหม อาวุธมา เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาต พังไอ้รถนี่ก่อน โอเค เชื่อไหมประตูนี้มันต้องล็อก หาทางเข้าก่อนอ่านนี่ เชื่อไหม มันต้องมีล็อก ว่าเลย โอเค นี่ไม่คิดจะมีอะไรให้เลยเหรอ จริงดิ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจตกใจตกใจ อืม อืม มากับป๋าดิปะ อืม เดี๋ยวจะพาไปที่มันดีๆหน่อย โอเค เอาอะไร มีแบบอีกลูกนึง มันจะแรงอยู่นะครับไอ้นี้ โอเค อืมอืม อืมโอเค เอาล็อกล่ะ ไม่เป็นไรโอ้ย เป็นไรเป็นไรเป็นไร รำคาญ ไม่ใช่รำคาญธรรมดารำคาญมาก มหารำคาญ เอ็น โอ้ โหโหโห ควบคุมได้อยู่เออ ว้าว no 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 อันนี้อีกแล้วอันนี้อีกแล้วนี่อีกแล้ว อีกลูกหนึ่งเห็นอยู่ นี่นี่นี่ ไม่ใช่ เอ้ยโอ้แรงดีเนาะ ไม่จำเป็นละ เอวเอ โอ้ no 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 เออ ยัง เฮ้ยมานอนพักอยู่ในบ้านโฮนแบบนี้ไม่ดีเลย ต้องขออนุญาตเจ้าของก่อน เจ้าของบ้านนี่ก็ มันต้องมีคนยอมนะเพราะว่าอาวุธของพวกคอมไบน์นี่ครบมือเลยนะครับ โอเค เอาก่อนเผื่อมีคนเดินทางมา โอเคเรียบร้อย เอ็น โอเค มาครับ อ่า ทางขาดก็อ้อมไป ไม่มีปัญหาครับ รู้สึกว่าตรงนั้นจะมีรถนะ มีหมู่บ้านอีกแล้วซึ่งผมว่ามันน่าจะมีคอมไบน์ ใช่ไหม น่าเนี่ย ว่าเละน่าเนี่ย อืมอืม เอาเลยครับเอาเลยครับอืม อือ อือเรียบร้อย ไม่มีอะไรให้ลงอะดิเออปลอดภัยก็ปลอดภัย เอออันนี้ แบบมีการตลบซ่อนด้วย โอเค โอ้มันบินค้างด้วยนะ เหมือนบั๊กนะครับเหมือนบั๊กนี่อะไรเอ่ย แบตเตอรี่ออกมา เมื่อเราต้องหาแบตเตอรี่มาใส่ เจอหนึ่งโอเค แล้วเมื่อไหร่เองจะบินหนีไปนะฮะ อ่ามีไหม มีด้วย โอเค รำคาญนิดนึงนะครับเสียง เรียบร้อยประตูเปิดแล้ว หลังๆมาที่ถือว่า puzzle มันไม่ค่อยยากนะครับ เออ โอ้ติด อะไรอะไร บินติ้วติ้วอะไรตรงนี้ โอเคตอนนี้ด้านนอกผมเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ โอเค ไปเปิดไฟก่อน เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอเค มา เอ่อมีรั้วเขาดีนะครับ มีหอดูดาวผมเตรียมนี่โอ้เหมือนจะไม่ใช่หมู่บ้านคอมไบครับเหมือนเป็นแบบหมู่บ้านธรรมดา เออ
You made it!
กูทำสำเร็จ
Picking up radio chatter.
แล้วข่าวสารจากวิทยุคนมันกำลังมองหารถคุณ
Car in the garage.
รถของคุณไปที่โรงรถ รถของเราจะไม่เป็นไรแน่นะ
Okay, Doc. You'll have to go on foot from here.
เราต้องเดินเท้าต่อไปนะครับ
No one's going anywhere.
ตรงหน้าผาจะมีทางลับนะครับ
Having you here to fight alongside us is going to
อ๋อก่อนไปเราจะต้องสู้กับโจมการโจมตีก่อนนะครับ แล้วก็เขาจะสร้างของขวัญให้นะครับ
Dropships.
รับชิปมา ไม่เป็นไร กระสุนกระสุนมี มีถังระเบิดไหม มาแล้วเอามาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว แล้วก็ปืนของมันนี่มันก็แรงมากนะครับ อืม อืม อือ อือ ร้อย อือ อือร้อย เก็บกระสุนก่อนเฟือง มาอีกแล้ว มาแล้ว ถ้าแบบตอนนี้มี ถ้าตอนนี้มี ปืน อาร์ พี จี ก็ดีนะครับจะได้ยิง แล้วยิงอะไรนะ โอ้โหปืน แรงรัว โอเค แต่ว่าช็อตกันนี่ใกล้ๆไม่ยิงครับมันจะยิงไกลๆเอ้ยไกลๆไม่ยิงมันยิงใกล้ๆ อืม โอเค อ่านี่กระสุน เก็บไปรีโหลดอ่าทางนู้นเราก็ไปครับอืม อ่า ดี มันมาแล้วมันมาแล้ว คือบทยิงแหละ มีกระสุนแต่มันก็ไม่ยิง อือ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  อือ อือ อืม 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 แถมไปอีกลูกนึง เอาไง เขาบอกว่าจะมาตรงนั้น มองอะไร ยิงอะไรมาครับตรงนี้ ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงนี้ด้วยหวังว่ามันจะไม่ยิงนะ ลงไปลูกเอาลงไปลูกหนึ่ง เออ รับดีสุดดีสุดอือ อืมอืมอืม อืมกันที่บอเฮ้ยเปิดอะไรอืม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านผ่านอืออืออัมทีอือ โอ้โอ้เสียงเสียงเสียงจำได้ ชัดเจน เอามาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับเสียง มาแบบรัวๆเลย มันโอ้โหชัดเจน โอเคแป๊บนึง ขออนุญาตก่อนนะกันชิปเดี๋ยวไปสู้ด้วย ตัวแบบไม่มีเพื่อนเลยโอ้โห เอ้ยโดน เออเออเอ้ย อืมเอ้ยโดนสอย เออเออ เอ้ย เอ้ยโดนอีกแล้ว โอเค เอาเอ้ยแตกกระจายครับแตกกระจาย ตู้ เรียบร้อย ไม่เหลือซาก โอเค ไปครับไปต่อเลย Let's go อย่าอย่าโอ้โหเจ็บ มีทางข้างล่างก็ไปครับ มีรหัส ก่อนเผื่อกล่องพวกนี้มันจะมีของ จริงเกมนี้ถามว่ากล่องพวกนี้มีของไหมมันก็ไม่มีเลยนะครับอืม อืมอืม โอ้สวัสดีเพื่อน ว่าไง
This way, Doctor Freeman. We'll take the cliff path before
หน้าเป็นคนญี่ปุ่นเลยดู เหมือนคนญี่ปุ่นเลย ชื่ออะไรเราอะ
Along there, and
ทำไม กลัวอะไร เนี่ยอ๋อ บายเพื่อนขอบคุณ ที่อยู่ข้างๆเรามาตลอดอะไรโอ้ มาอีกแล้วมันปล่อยอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไหนดูน่ะดูความใกล้ๆมันหน่อยโอ้ยเดี๋ยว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 รถเราเดี๋ยว มันได้รถเราไปแล้ว ซึ่งนั่นไม่ใช่รถเรามันคือรถของลีออนครับลุงลีออนจำได้ไหม ตอนที่เริ่มด่านไฮเวย์สิบเจ็ดนะครับอืม โอเค ไป ไปต่อกันเลยครับคุณผู้ชม ลาก่อนประภาคารแสนสุขของเรา แนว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  เออมีคนตอนนี้
Someone's coming.
นี่
You there!
เอ้ยอะไร
Stop where you are! Stay on the rocks! Don't step on the sand! It makes the antlions crazy.
คุณคุณเห็นอ่ะ
Laszlo, don't move! No.
โอ้
Help!
โหเออ เฮ้ย
Dear God!
ลาสโลตายแล้ว
Poor Laszlo! The finest mind of his generation!
โอ้ ลาสโลเป็นคนดีนะครับอืม
Eh?
ก่อน
We were heading for the Vortigaunt camp, hoping to pick up some bug baits of these damn things would leave us alone.
อ๋อเขากำลังจะไปที่วอติก แคมป์ของพวกวอติการนะครับไปเอาบักเป็ดนะครับ แล้วพวกนี้จะได้มามายุ่งกับเรานะครับอืมไม่รู้เพราะอะไร และผมก็ไม่รู้จักบักเป็ดด้วยนะครับว่ามันคืออะไร มันคือบักใส่เป็ดเหรอ อืม มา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  มาหาพ่อนี่ no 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 มามาอืม มีแต่ของไม่จำเป็น มามามานี่อ่าหมาเพาะเร็ว มีแต่ของไม่จำเป็นมาให้เราเนี่ย โอเค อืออืม อย่า อืม อือ โอเค เอออย่าหลบอย่าตกนะครับอย่าตก มีทางขึ้นก็ขึ้นไป แล้วไปไหนต่อ ไปใช่ไหมโอเค no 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 อย่าโอ้บินมาแต่ไกลเลยเพื่อน โอเค ผมลงมาละ อ๋อ มาทางนี้โอเค มันมี achievement หนึ่งอยู่นะครับก็คือห้ามเหยียบพื้นเลยนะครับแม้แต่ ครั้งเดียวนะครับ น่าอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มีอะไร เราไม่มีธุระกับนายเราก็จะไม่กับนาย แล้วแต่ว่าเราไม่ได้จ่ายค่าหนี้นาย โอ้เดี๋ยว ให้ตายเถอะแมวจ๋าฝนตก โอ้โห เดินมุกใหม่ละให้ตายเถอะแมวจ๋า โอเคไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงฝนไหมครับเพราะว่าฝนมาตกนะครับ โอเค ลองเสียงไปครับ อือ โอเค ตอนนี้ชื้นมากชื้นอะไรอากาศดีมากครับตรงนี้ อ่า โอเคอย่างนั้นก็มีของจำเป็นนะครับ ไอเหมือนกล่องที่แล้ว ไม่ก็เหมือนกับกล่องนี้นะครับ รู้สึกว่าปืนพวกเดี๋ยวนี้จะไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะว่ามันลองมีอาวุธที่โหดกว่านะครับอย่างเช่น เอส เอ็ม จี Quad Rifle ลูกซอง Quad Bow อือหื แม้แต่กระทั่งระเบิดกับ อาร์ พี จี นะครับ ส่วนในพวกปืนแบบ ปืนพกเนี่ยครับก็ไม่น่าจะจำเป็นแล้วนะครับอืม อะไร โอเคตอนนั้น เอออย่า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  ไปแล้วครับไม่ยุ่ง ผมจะไม่ยุ่งกับคุณเด็ดขาด มันกลัวนะครับแล้วเรามาในฤดูวางไข่ของเจ้า แมลงนี่ด้วยนะครับ อืมอืม อืม เออเออ โอ้โห โอ้โห นี่ตัวแม่มันเหรอ เอาแล้วครับผมเจอตัวแม่มาแล้ว no no เฮ้ยเสียว เอ้ยหูเต็มเต็มหน้า โอ้เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ย เรียบร้อย แตกหนึ่งครับ โอ้ คือเสียงมันเหมือนตีพลาสติกเลยอ่ะเออเสียงพอโอ้ นายบริการ
Freeman must follow.
รีแมนจึงตามมา ตัวอะไรอ่ะเอเลี่ยนเหรอ โอ้
Freeman will do what
ผมชอบเสียงตีมันนะครับแบบมันนุ่มดีอ่ะ แต่ว่าหน้ามันนี่โอ้โห
Process is not entirely hygienic, therefore stand aside.
เขาจะเอาตอมกินออกมานะครับอะไร เออ
Freeman
เออ นี่คือต่อมกลิ่นของเจ้า นี่นะครับตัวแม่ของมัน อะไรเนี่ย เฟอร์โรเฟอร์โรพอดเหยื่อล่อแมลง อ๋อ โอ้โหนี่อะไรลูกอะไรอ่ะมันเป็นก้อนด้วยมันนี่คือต่อมกลิ่นนะครับ ก็เอาว่าสมมตินี้เอาไปเนี่ยเอานี้ก็แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบไปเลือกกันได้ก็แชร์กัน subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับผมก็ ผมก็จะพัฒนาช่องนี้ให้ดีขึ้นด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ